เจริญธรรมอีกรอบค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันคราวนี้ค่ะรุนฟางรวงทองรายงานบรรยากาศสดๆที่บริเวณตลาดอาริยะนะคะภายในงานฉลองสัมพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีสดุดีพระคุณสุดยิ่งใหญ่อโศกรำลึกครั้งที่ สามสิบเอ็ด ค่ะเป็นครั้งแรกของงานอโศกรำลึกนะคะที่มีการจัดงานตลาดอาริยะและในปีนี้ก็มีการมาจัดงานอยู่ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเขตดุสิตกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งบรรยากาศในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าร้อนมากเลยทีเดียวนะคะแต่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครก็ไม่ได้ย่อหย่อนกับการที่จะมาซื้อสินค้าแต่อย่างใดค่ะมารถแท็กซี่มารถสามล้อนะคะต่างคนต่างก็มาจับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นในครัวเรือนค่ะเพราะว่าสินค้าที่มีการจำหน่ายในตลาดอาริยะแห่งนี้ก็เป็นสินค้าที่มีความจำเป็นไม่มีสินค้าฟุ่มเฟือยแต่อย่างใดค่ะอย่างเช่นน้ำตาลน้ำมันงาอย่างนี้นะคะพืชผักผลไม้รวมถึงข้าวสารด้วยค่ะอย่างเช่นด้านนี้นะคะข้างๆรุนเลยก็เป็นร้านขายข้าวสารค่ะเป็นข้าวสารไร้สารพิษจากบ้านราชเมืองเรือจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งในงานนี้เห็นนะคะว่าบอกว่าจะมีการจำหน่ายมากถึงห้าสิบตันนะคะ แต่เท่าที่ดูค่ะคุณผู้ชมสองวันที่ผ่านมานี่เองนะคะหมดไปแล้วยี่สิบตันดังนั้นในวันนี้มีการนำข้าวมาเพิ่มถึงสิบแปดตันด้วยกันค่ะน้องคะมาซื้อข้าวกับใครคะ
แข็งไหมครับ แข็งไหมอ๋อนุ่ม
พ่อเหรอ <laughs> พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รู้ข่าวได้ไงอะคะ
ก็เป็นเพลินเป็นศิษย์เก่าอะครับ
อ๋อเป็นศิษย์เก่า
ครับ
พี่เป็นไงมางานนี้
ก็โอเคฮะ สนุกดี มีคุณค่าทางสังคมดี
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับคนขายนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้ลูกค้าเยอะมากเยอะจริงๆค่ะแล้วก็ร้อนมากด้วยค่ะ คุณอาคะเจริญธรรมค่ะ อาคะช่วยเล่าบรรยากาศของการขายข้าวสารไร้สารพิษวันนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะ ก็เมื่อวานนี้พูดถึงเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานก็ขายดีมากขายประมาณ สิบเอ็ด ตัน วันนี้มา สิบแปด ตันจากอุบลราชธานีแต่มาถึงช้าหน่อยค่ะ ถึงเที่ยงพอดีก็เลยทำให้การค้าขายขลุกขลักไปหน่อย ทั้งขายทั้งขน ทั้งแบก ทั้งกรอกพร้อมกันไปหมดเลยค่ะ
โอ้ไปข้างในก็กรอกไปด้วยขายไปด้วย
ก็ ค่ะกรอกไปด้วยขายไปด้วยค่ะเมื่อเช้านี้ก็เข้าคิวอย่างยาวเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้เบาบางขึ้นแล้วค่ะ คือได้ได้ไปเยอะดีมาก
การตอบรับดีมาก
ก็ข้าวใหม่ก็จะตื่นเต้นตลอดว่าบางคนก็อาจจะหมุนเวียนมาซื้อใหม่ แล้วก็ไม่ได้จำหน้านะคะ ก็ขายไปใหม่
ที่ว่าต่ำกว่าทุนนี่ทุนประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อทุนเรา ก็เหลือ สามสิบห้า บาท สองกิโลนะคะ แต่ปกตินี่เราขายเท่าไหร่ เกือบ เจ็ดสิบ เลยมั้งหรือเท่าไหร่ แต่แต่ลดลงเยอะนะคะค่ะเพราะว่าข้าวเรามีเยอะที่อุบลค่ะ
ทุนสามสิบห้าขายโลละสิบแปดบาท
ค่ะเนี่ยตอนนี้เหลือ สองกิโลสามสิบห้า บาท ส่วน ห้ากิโลเหลือ เก้าสิบ บาทค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดูบรรยากาศแล้วก็คึกคักจริงๆค่ะเดี๋ยวมาคุยกับคนซื้อข้าวสารกันนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคะ พี่คะสวัสดีค่ะพี่ทราบข่าวได้ยังไงคะ
อ๋อ จากเพื่อนน่ะค่ะ
เพื่อนพี่ไปบอกว่าไงบ้างอะคะ
อ๋อ เพื่อนบอกว่าวันนี้มีขายอะค่ะ ก็เลยมาซื้อ
แล้วเคยทานข้าวกล้องก่อนหรือเปล่าคะหรือว่าข้าวสารเคยทานหรือเปล่าคะ
อ๋อ ก็มีบ้างอยู่แล้วอะค่ะ
โอเคได้มาสัมผัสบรรยากาศแล้วเป็นไงบ้างคะวันนี้
ก็ดีค่ะ <chuckles>
พี่คะมาเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วคะวันนี้
อ๋อวันที่สองค่ะ
เมื่อวานซื้ออะไรไปบ้างคะพี่
เมื่อวานซื้อข้าวค่ะ ซื้อข้าวแล้วก็ซื้อพวกอาหารมีประโยชน์อะค่ะ
ติดใจอะไรทำไมถึงมาวันที่สองคะ
ติดใจของมีประโยชน์ค่ะ แล้วก็ไร้สารพิษค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ
อยากให้มีอีกไหม
อยากให้มีอีก
อยากให้มีอีกเนาะขอบคุณค่ะค่ะทางด้านนี้นะคะวันนี้พิเศษค่ะคุณผู้ชมมีจักรยานด้วยซึ่งปกติเนี่ยเขาก็ขายกันคันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่มางานนี้นะคะขายแค่คันละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะก็มีผู้มาเลือกซื้อนะคะสนใจไปใช้จักรยานญี่ปุ่นดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกด้วยค่ะมาตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะผักสดๆราคาแค่บาทเดียวเท่านั้นค่ะเป็นผักบุ้งหวานๆขายยังไงคะ
บาทเดียวค่ะ
บาทเดียวค่ะ บาทเดียว
เป็นผักไร้สารพิษหรือเปล่า
ใช
ปลอด่สารพิษค่ะ
บาทเดียว
อยากเชิญชวนคนมาร่วมงานยังไงบ้างคะ
มาจากมาจากไหนมาจากสวนค่ะ
อ๋อมาจากสันติอโศกโอ้ ค่ะขอบคุณค่ะ
เดียวบาทเดียว
บาทเดียวบาทเดียวมาได้ค่ะคุณผู้ชมสดจากไร่ใหม่จากสวนเป็นพืชผักที่มาจากเครือข่ายแล้วก็ชุมชนต่างๆของชาวอโศกค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นร้านค้าชุมชนปฐมอโศกค่ะมีการนำสินค้าชุมชนประเภทต่างๆมาจำหน่ายในราคาต่ำกว่าทุนนะคะ แล้วก็ทางนี้เป็นน้ำตาลค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้น้ำมันก็แพงน้ำตาลก็แพงซึ่งต้นทุนเนี่ยอยู่ที่ราคากิโลกรัมละยี่สิบสามบาทแต่งานนี้ขายเพียงแค่โลละหนึ่งบาทโอ้ยขออภัยค่ะโลละสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะแต่ว่ากำหนดปริมาณในการซื้อด้วยกำหนดให้คนละหนึ่งถุงเท่านั้นนะคะถ้าหากว่ามีครอบครัวหนึ่งเนี่ยมากันสี่คนก็จะได้สี่ถุงสี่กิโลใครที่อยากได้เยอะก็ต้องมากันเป็นครอบครัวไม่ใช่มาแค่คนเดียวค่ะ ป้าคะขายประมาณไปกี่โลแล้วคะ
อะไรนะคะ
ขายไปเยอะไหมคะ
เยอะไม่ละไม่ทราบเท่าไหร่เยอะมาก <chuckles> เยอะเพราะลูก
แล้วไม่ขายน้ำมันเหรอคะปีนี้
น้ำมันให้พลังบุญขาย แบ่งกัน
เป็นไงเสียงตอบรับการซื้อเขาบอกว่ายังไงบ้าง
ก็ขายถูกก็มาอยากจะได้คนละสองกิโล เราให้คนละกิโลเดียว <chuckles>
ค่ะในงานนี้ที่บอกมีการกำหนดปริมาณในการซื้อนะคะตลาดอาริยะก็เพื่อที่จะกระจายสินค้าหรือว่ากระจายบุญกระจายทุนกระจายผลประโยชน์สู่พี่น้องประชาชนให้ได้ในจำนวนมากๆแล้วก็ให้เอื้อเฟื้อกันไปเยอะๆค่ะ ทางด้านนั้นนะคะคุณผู้ชมคะจะเป็นร้านเสื้อผ้ามาจากสขจหรือว่าสถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจเป็นเสื้อผ้าที่ได้รับบริจาคมาในงานนี้ขายถูกสุดๆค่ะขายในราคาตัวละบาทเดียวห้าบาทและสิบบาทเท่านั้นแล้วก็สินค้านี่มีมาอย่างไม่ขาดสายมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะใครที่ว่างอยู่ที่บ้านอยากจะมาร่วมเป็นอาสาสมัครมาร่วมเป็นพ่อค้าแม่ขายที่ร้านสถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจก็ได้ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศเบื้องต้นแถวนี้นะคะซึ่งก็ยังคงคึกคักอยู่ทุกร้านมีผู้มาจับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวของต่างๆมากมายเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ค่ะสำหรับเป้าหมายของการค้าบุญนิยมนั้นนะคะ ก็ถือว่าบุญนิยมนั้นถือว่าเป็นศาสตร์หนึ่งที่ประเสริฐที่พระพุทธเจ้านั้น ท่านก็ได้ทรงให้มานะคะ ถือว่าเป็นระบบเศรษฐกิจที่เจือจานสังเคราะห์กันด้วยบุญกุศลค่ะ ไม่ได้เพ่งเป้าหมายที่จะต้องได้กำไรมากๆ เพื่อที่จะให้มีอำนาจแต่อย่างใด แต่เป้าหมายของบุญนิยมสูงสุดนั้นก็เพื่อที่จะเสียสละให้ได้ในทุกโอกาสค่ะ ไม่มีงานไหนที่ชาวอโศกจัดขึ้นเพื่อที่จะให้ได้ความร่ำรวยหรือว่าได้ประโยชน์ของตัวเอง โดยการใช้ทุนมาเป็นฐานอำนาจนะคะ แล้วก็ยิ่งเสียสละมากเท่าไหร่ ยิ่งกระจายประโยชน์ไปสู่มวลชนมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้บุญมากเท่านั้นนะคะ เพราะว่านโยบายสูงสุดของชาวอโศกก็คือชาวอโศกเพื่อมนุษยชาตินั่นเองค่ะ พ่อครูสมณโพธิรักษ์ได้บอกนะคะว่าถ้าหากเราได้เสียสละความหวงแหน ความเป็นตัวตนของเราออกมากเท่าไหร่ กระทั่งหมดเนื้อหมดตัวเป็นอรหันต์เราก็จะยิ่งมีอิสระเสรีภาพในการที่จะเสียสละได้อย่างไม่มีอะไรมาขัดขวางเลยล่ะค่ะ เสียสละให้ได้มากเท่าไหร่ เป็นการต่ำกว่าทุน ก็ยิ่งแจกฟรีก็ยิ่งจะได้บุญได้กุศลเยอะค่ะ
ครับก็เห็นพ่อครูท่านทำงานหนักมากนะครับ เพื่อประเทศชาติสังคมบ้านเมือง ซึ่งเป็นมิติของทางศาสนา ซึ่งเราคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบ้านการเมืองนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่รวมกันขึ้นมาเป็นตัวคนเราเนี่ยมันไม่ได้แยกจากกันนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านค้าชุมชนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาศาสนาศิลปะวัฒนธรรมทุกอย่างมันก็
ซึ่งร้านค้านี้ก็เป็นการขายสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆในชุมชนนะคะ
ล้วนแต่เป็นเรื่องที่
คุณอาคะขอขอถามหน่อยค่ะว่าภายในร้านของเรานี่มีการจำหน่ายอะไรบ้างคะ
เป็นเรื่องของเราทั้งนั้นมันเกี่ยวข้องกันหมดนะครับการเมืองมัน
จำหน่ายแชมพูน้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจานแล้วก็สบู่โอ้ย
ที่มันเหลวแหลกทุกวันนี้ก็เพราะว่ากีดกันคุณงามความดีออกไป
แชมพูค่ะของชุมชนพวกเราค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยการมาเกี่ยวข้องก็มีขอบเขตของการเกี่ยวข้อง
ทำไมถึงเลือกที่จะนำสินค้าชุมชนมาจำหน่ายในตลาดนี้คะ
นักบวชท่านก็เป็นผู้ที่ชี้แนะแนวทาง ส่วนพวกเราฆราวาสศีลห้าศีลแปด
ก็ จะได้จะได้ช่วยแบบ
เราก็มีสิทธิเสรีภาพที่จะเป็นได้ถึงนายกรัฐมนตรีก็ยังได้
คนที่เขา จะได้ช่วย
นะ
ช่วยแบบ <laughs> ช่วยแบบคนที่ช่วยช่วยแบบสังคมอะไรอย่างนี้ค่ะ
และมีการกำหนดปริมาณในการซื้อไหมคะ
มีค่ะ คนละสองชิ้นค่ะ
เหตุผลสำคัญกับการกำหนดราคาหรือว่าปริมาณในการซื้อค่ะ
ก็ รับได้ไม่เกินคนละสองชิ้นค่ะ แค่แบบ แบบเราจำกัดจำนวนค่ะ แบบของเรามัน มัน มีจำนวนจำกัดค่ะ
มีความประทับใจพี่น้องชาวกรุงเทพยังไงบ้างคะ
ประทับใจค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะเขาเขาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
ยังไงคะความร่วมมืออย่างเช่น
อย่างเช่นสองชิ้นก็สองชิ้นค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณอาค่ะ
ค่ะ
ค่ะดูตอนนี้นะคะแต่ละคนก็มีความสุขแล้วก็เหน็ดเหนื่อยนะคะแต่ละคนนี่ก็มีเหงื่อเต็มหน้ากับการที่จะมาเลือกสินค้าแต่ก็ยังมีความพยายามกับการที่จะมาเลือกสินค้าขอบคุณคุณอานะคะขอบคุณค่ะ ค่ะภายในตลาดอาริยะแห่งนี้นะคะก็เป็นตลาดที่มีการขายสินค้าใน ตลาดนี้ก็เป็นตะกะที่ขายสินค้าในราคาต่ำกว่าทุนนะคะเป็นการขยับสู่สังคมเมืองค่ะเนื่องจากพิษเศรษฐกิจที่เดือดร้อนกันอย่างทั่วทั่วจากแม่น้ำมูลนะคะเราจะบอกว่าจากแม่น้ำมูลที่เราจัดงานตลาดอาริยะกันที่จังหวัดอุบลราชธานีแต่งานนี้เราก็ย้ายมาจัดที่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะซึ่งตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นใจกลางของกรุงเทพก็ได้ค่ะคุณอาคะหนูขออนุญาตคุยด้วยได้ปะคะ นิดนึงสวัสดีค่ะคุณอาคะหนูอยากจะถามนิดนึงว่าวันนี้คุณอามาซื้ออะไรบ้าง
อ๋อ มาซื้อข้าวสาร ซื้อผัก ซื้อน้ำตาล และซื้อกระเป๋า
กระเป๋าใบเท่าไหร่คะเนี่ย
ใบละ ห้า บาทค่ะ
จริงเหรอคะโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยแล้วในนั้นมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ อ๋อ มีหลายอย่างค่ะ ก็มีข้าวสาร มีผัก
ไหนฮะยกโชว์สักอย่างได้ไหมคะผักผักได้ไหม โอ้โห มีเยอะเต็มกระเป๋าเลย รถนี่เตรียมมาจากบ้านเลยเหรอคะ
ผัก
ผักนี่ราคายังไง
ค่ะ ราคามัดละ หนึ่ง บาทค่ะ
แล้วนี่ผักทั้งหมดนี่กี่บาทคะผัก
ห้า บาทค่ะ
ผักห้าบาทค่ะคุณผู้ชมคะได้มัดใหญ่แล้วก็กำใหญ่มากคุณอาทราบข่าวได้ยังไงคะ
ทราบข่าวทางโทรทัศน์ค่ะ มาดู ค่ะอา
อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาร่วมงานยังไงบ้างคะ
อยากให้พี่น้องทุกคนมาดู แล้วก็มาร่วมงานที่นี่ ของถูก
ถูกดีไหม
ดีค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้จะมาอีกไหมเนี่ย
มาค่ะ
มามามากี่วันแล้วคะ
เพิ่งมาเนี่ยวันนี้วันแรก
อ๋อเพิ่งมาวันนี้วันแรกค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่ทราบข่าวดูข่าวดูทีวีอยู่ยังไม่ได้มาก็อยากจะชวนมานะคะตลาดแห่งนี้ก็เปิดตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่สิบมิถุนายนเลยนะคะวันปกติเนี่ยจะเปิดช่วงเที่ยงวันถึง
เมื่อวานมาไม่ทัน
สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันนักขัตฤกษ์เนี่ยก็จะมีการเปิดช่วง สิบโมงครึ่งจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาถือเป็นการเปิดโอกาสให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพที่หยุดงานและจะได้มาพักผ่อนที่นี่นอกจากตลาดอาริยะแล้วนะคะก็ยังจะมีโรงบุญมังสวิรัติซึ่งทานฟรีได้ตลอดทั้งงานด้วยค่ะคุณผู้ชม
คือผมก็ปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านการปฏิบัติปฏิบัติธรรมอยู่
คุณอาคะเจริญธรรมค่ะวันนี้ซื้ออะไรบ้างคะ
ครับ เออซื้อหลายอย่างครับ
อย่างเช่น
เออซื้อหนังสือนะครับเอ่อแพทย์วิถีธรรมแล้วก็หนังสือที่หัวมุมตรงนั้นนะฮะแล้วข้าวสารผักเงาะยาสระผม นึกไม่ออกแล้วครับ
ทราบข่าวทราบข่าวได้ไงคะ
อ๋อน้องสาวบอกครับ
คุณน้องสาวบอกว่ายังไงบ้างคะ
บอกว่ามีขายที่เนี่ยครับเอ่อมาจากเอ่อสันติอโศกและตลาดอาริยะครับ ครับ
อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวกรุงเทพหรือจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมงานยังไงบ้างคะ
อ๋อเชิญเลยนะครับมาเลยนะครับที่นี่ก็รู้สึกว่ามีสินค้าคุณภาพดีไม่มีพิษมีภัยแล้วก็น่าใช้อะครับต้องมาลองใช้ดูใช้แล้วอาจจะติดใจก็ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เชิญมาเที่ยวกันนะคะ
อะไรนะคะ
ขอเชิญคนที่อยู่ทั้งบ้านออกมาเที่ยวซื้อผักไร้สารพิษ ข้าวไร้สารพิษนะคะ ที่หน้าพระรูปนะคะ
ทุกอย่างถูกหมดต่ำกว่าราคา
ทุกอย่างเพียงหนึ่งบาทแล้วก็ห้าบาทเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือการรายงานบรรยากาศสดๆที่บริเวณตลาดอาริยะ ครั้งแรกของงานอโศกรำลึกของชาวอโศกค่ะ ท่านใดที่จะมาร่วมงานก็ขอเชิญนะคะ ตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบ มิถุนายนค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ก็เชิญทุกท่านเข้าสู่รายการปกติบนเวที ช่วงนี้ทีมงานทุกคนลาไปก่อนเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ถูกเชิญไปโน่นไป